มาจนได้ฮะ102อัลสตอม ไปล่าช้าตรงขุนตาลมานะครับ ออกมาตอน9โมงกว่า จากเพิ่มมา130แล้วก็เพิ่มมาเป็น40แล้วก็เพิ่มมาเป็น160ลดลงมาเหลือ103ตอนนี้เหลือ140กว่า C128 C128 อัลสตอม
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลง
วันนี้มาเย็นเลยนะครับ โอเคคนรอขึ้นเยอะอยู่พอประมาณ
ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 102 ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่
ตอนแรกช้ามา
ที่นั่ง
140 ลดลงมาเหลือ
ที่ โดยสารให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
130 แล้วก็เพิ่มเป็น
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสาร
160 ลดลงมาเหลือ 150 ตอนนี้เหลือ 140 พอออกชุมแสงไปอาจจะเหลือแค่
ขบวน 102 โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านจัดหาที่นั่งลงบนรถให้เป็นที่เรียบร้อย
130 กว่านะครับ ช้าประมาณ2ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมง
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากน้ำโพนครสวรรค์หนองแคและบ้านตาคลี
ตอนนี้อยู่ลังท้าย
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
4028630 นะครับ
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการโดยรถไฟ
น่าจะไปถึงกรุงเทพอภิวัตรตอน 5 ทุ่มครึ่ง
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้และบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ไม่ก็เที่ยงคืน นะครับ ออกได้ฮะ เอาสตอม C128 นะครับ โอ้ บอกแล้วไอ้ลุงสันน้ำมันไม่มาหรอกนะครับถ้าวันไหนที่102มันล่าช้าเยอะมาขนาดนี้มันไม่มา มันจะมาอีกทีนึงกลางคืนเลย408โอเค วันนี้มาเย็นหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ผมอยากขึ้น102เหมือนกันนะครับ ถ้าลมมันล่าช้าขนาดนี้ผมไม่รู้สึกโกรธนะครับเพราะว่าผมชอบเลย ออกเช้าถึงกลางคืนนะครับ โอเค น่าจะถึง 5 ทุ่มครึ่งไม่ก็เที่ยงคืนนะครับ